เฮ้ยจะกินอะไรกันดีล่ะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งเจ้าสัญญากับข้าว่าเจ้าจะพาข้าไปบาร์โฮสไม่ใช่เหรอฮะเฮ้ยเร็วๆหน่อยเซ่
มือว่านมือก่อนนั้นเฮาเบิ่งนายอันและเห็นเรากินคัตสึดึงก็เลยสิไปกินนำ
มันมีอย่างนั้นเหรอคัตสึดึงมีแต่คัตสึดงไม่ใช่เหรอแล้วอีกอย่างหนึ่งไหนล่ะบาร์โฮส
เฮ้ยเจ้โจโกะเจ้านั่นใจเย็นก่อนเจ้าเสียนมาแต่ไสหึนี่เฮาสิไปกินคัตสึดึงก่อนแล้วเฮาจังสิไปเข้าใจอยู่บ่ล่ะฮะ
คัตสึดึงคัตสึดึง
ใช่แล้วจะไปกินคัตสึดึง
มันมีที่ไหนแล้วคัตสึดึงน่ะมีแต่คัตสึดึงโว้ย เฮ้ยพวกแกน่ะดูในอันมากไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
จะเรียกร้านได้ครับเบิ่งกัน ตกลงแล้วจะกินร้านนี้ครับร้านคาคาชิครับ เป็นร้านนี้ครับสุดยอดครับ จะเอา เรียกเมนูนะครับ สองเมนูนี่ครับ คัตสึดึงครับคัตสึดงครับ ลองมันครับ99 บาท รอเข้าไปข้างในกันเลยครับตามผมมาเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า รับอะไรดีคะ <laughs> ขอคัตสึดึงหนึ่งทีเด้อครับ
เฮ้ยไหนล่ะผู้ชายอ้อๆของฉัน
กระเทยเท่าโจโกะเจ้าใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งเซียน
เฮ้ยเร็วๆหน่อยนะเจ๊ใจร้อนนะเนี่ยเอ้ยอยากจะกินผู้ชายแล้วจุ๊บ
แต่สิว่าไปคัตสึดึงสนานมาเสิร์ฟแท้ เจ้าแนมหน้าคอยเห็นหยัง
เฮ้ยถ้าไม่อยากให้มองหน้าก็หันดากมาสิวะแต่จะว่าไปที่ร้านนี่นะผู้ชายคนไหนเด็ดสุดเลยเหรออยากเห็นจังเลยเนี่ย
อันดับที่หนึ่งนั่นก็คงสิเป็นไผบ่ได้นอกจากเขาคนนี้มีความหล่อและก็ความเซ็กซี่ในโต เขาชื่อว่า gojo ซาโตรุหล่ออีหลีส่วนอีกคนหนึ่งก็คือราชาคำสาปสุคุนะ
เอ้ยไหนละสองคนนั่นนะเอ้ยเจ๊จะซื้อมาเป็นเด็กส่วนตัวซะเลยเนี่ยอยู่นี่มีแต่ผู้ชายหน้าตาโง่ๆทั้งนั้นเอ้ยไปเลยไปเรียกพวกมันมาราคาเท่าไหร่เจ๊จ่ายไม่อั้นไปเรียกมาเลย
สองคนนั่นราคาประมาณ200 ล้านเบรี่เจ้าจ่ายไหวอยู่บ่
ฮะ200 ล้านเบรีมันกี่บาทล่ะเนี่ยแต่ช่างมาเถอะไปเรียกมาเลยไปเรียกมา
จัดให้ ตามคำขอเอ้ยไม่เอานะทำไมถึงรู้สึกเสียวตูด
ขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยน่าเสียดายโจโกะเขาว่าสองคนนั่นบ่อยู่เอาผู้อื่นไปแทนเด้อ
เอ้ยเอาใครก็เอามาเถอะตอนนี้เสียดแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่สิว่าไป คัตสึดึงของเฮาสนานมาเสิร์ฟแท้ เจ้าของห้านครับคัตสึดึงมาแล้วบ่ครับ
เรามีโปรโมชั่นถ้าติดตามG369แล้วก็เราจะให้ฟรีเลย
เอ้ยเจ้าของซ่องสิโปรโมทเก่งไปแล้วแต่สิว่าไปโจโกะเฮานั้นมีของวิเศษให้โต
เอ้ยไอ้เจ้าพระนั่นมันมานั่งตั้งนานแล้วมันคุยกับใครแล้วเนี่ยเป็นบ้าหรือเปล่า
และของวิเศษนั่นก็คือโกคุมงคุย กูคิดได้ไงวะเนี่ย แล้วมันสามารถเฮ็ดให้ปิกาจูเจ้าใหญ่ขึ้นได้เด้อ
โอ้จริงอย่างนั้นเหรอส่งมาเลยส่งมาเลยพอดีว่าเด็กบาร์โฮสของเราไม่มีเอาเป็นว่าเอาผมไปแทนก็แล้วกัน
อย่าไปหาขาคนทั่วทีบแหม
แกเกินไปเจ๊ไม่ชอบนี่นะ
ไม่นะ เอ้ยคือคนมาจีเนื้อนี่
ใครก็ได้ช่วยหนูทีใครก็ได้ช่วยหนูที
เอ้ยไหนล่ะของวิเศษนั่นเอาไม่ขาดเลย มันชื่อว่าอะไรนะโกคุมงคยอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจดีเอามันมาให้ข้าเลยเกโทเอ๋ย <laughs> ข้าจะเอามันไปใช้กับเด็กๆของข้าต่อจากนี้ไปจะไม่มีคนล้อว่าโจโกะ3 นิ้วอีกแล้ว
ใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยหนูที